ครับผม ก็ กลับมา ที่เดิมนะฮะ ถ้าใครเคยดูคลิปนะฮะต้นนี้ผมตีไปรังยาวประมาณฝ่าเอ้ยไม่ใช่ ประมาณศอกนึงฮะ มาเจออีกแล้วครับผม มาดูเจออีกแล้วเดี๋ยวผมทำครบแป๊บนึง เจ้าของนาไม่ห่วงนะครับเพราะว่าเจอกันครั้งที่แล้วเขาก็มาดูผมตีนะ ตรงนี้นะครับเจ้าของนาเขาไม่ห่วงเขาไม่ตีนะฮะเขาตีไม่เป็นนะครับผม เนาะ ถ้าใครเคยดูคลิปน่าจะรู้นะครับน่าจะเห็นกันเนาะ ที่เจ้าของนาเขามาพอดีครับตอนที่ผมตีเสร็จแล้ว ตอนที่ผมกำลังปัดตัวมันอยู่ตรงนี้นะฮะ ก็เขาให้ตีเนาะเขาไม่ว่านะครับ เพราะว่าเขาตีไม่เป็นด้วย โอเคฮะเราเอานิดเดียวพอครับ เราเน้นเร็วฮะ ก็ มีเสียงสูบน้ำดังอีกแล้วนะฮะ เดี๋ยวเขาคงจะมาเนาะเจ้าของนา ผมจะเอาเป็น ผมหาใบก่อน จะเอาใบอะไรดี เอานี้แล้วกันเนาะ ก็เจ้าของนาไม่ว่านะครับผมเอาได้นะฮะ เพราะว่าครั้งที่แล้วที่มาตีหลังใหญ่ไป เขาไม่ว่านะครับเขาบอกว่าเขาตีไม่เป็นด้วย เขาก็มาดูผมตีอยู่เนาะตอนนั้นแล้วเขาก็แนะนำว่าไปตรงนู้นนะครับ มีแต่ว่าผมไม่เห็นนะครับ อันนั้นผมไม่เห็น ครบง่ายๆครับ เดี๋ยวเขาคงจะมาดูน้ำนานะฮะ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะ ถ้ามาก็เจอกันนะครับ เพราะว่า พอดีผม มาดูมิมเนาะ แต่เขาไม่ว่าครับไม่ว่า เพราะว่าผมเคยมาตีแล้ว เคยมาตี แล้วก็ผมเห็นรังโล่อยู่ตรงนู้นนะฮะ ก็แสดงว่าเขาไม่เอาจริงๆนะครับ ก็คือ เขาตีไม่เป็นเขาบอกผมนะเจ้าของนาตอนนั้นเขาบอกว่าเขาตีไม่เป็น ก็เดี๋ยวมาดูกันนะฮะว่าจะสวยเปล่านะครับรังนี้ ไปขึ้นกันนะฮะ ไว้นี่ก่อนแล้วกัน โอเคครับ ถอนเท้าครับ ถอนเท้าขึ้นแล้วครับไปแล้วครับ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ปีนง่ายครับเพราะว่ากิ่งมันเยอะ กิ่งมีให้จับเยอะครับ แต่ว่า จะรกหน่อย คล้ายๆว่าผมเห็น เหมือนมีคนมาเอาด้วยนั้นน่ะ เพราะว่าผมเห็นกาบมะพร้าวนะครับ ไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวรอดูนะฮะว่ามันรังอ่อนหรือเปล่า หรือว่า ตีซ้ำรอยเขาครับ เดี๋ยวดูกันนะฮะ ว่าจะยังไง แต่ว่าผมเห็นกาบมะพร้าวนะฮะ มีรอยกาบมะพร้าวอยู่ โอ้ย พึ่ง นะฮะกาบมะพร้าวใหม่ๆเลย เดี๋ยวรอดูนะฮะ ว่าจะยังไง โอ้ ยังไม่มีรังเลยฮะ โอ้รังอ่อนมากครับ แสดงว่ามีคนตีตัดหน้าผมไปนะ นี่ฮะมีรอย เดี๋ยวสักครู่นะฮะ แว่นมัว โอ้รังสวยครับผมขอเลยแล้วกันเนาะ ผมขอแล้วกันนะครับผมตัดเลยแล้วกัน เดี๋ยว น่าจะมีคนมาตีก่อนหน้าผมไปนะฮะเพราะว่ามีรอยกาบมะพร้าวอยู่ บนต้นเลย เดี๋ยวสักครู่แว่นมวยกะ เนี่ยรอยกาวมะพร้าวอยู่เนี่ยฮะ โอเคครับเอาแล้วนะฮะ ขอนะครับหลังนี้ นี่ ตีซ้ำครับ มีรอยคนขึ้นมาเอานะฮะ ไม่เป็นไรครับผม น้ำหวานน่าจะโอเคอยู่ โอเคครับน้ำหวานโอเคอยู่ ใช้ได้ครับเอาเลยฮะ รังสวยครับ ลงเลยแล้วฮะ โอ้ย สวยครับ ใช้ได้ฮะ นี่ฮะสวยฮะ มีน้ำด้วยฮะ เอาครับผม ลงก่อน ก็แสดงว่า เขาตีไปแล้วแล้วก็กลับมาเกาะอีกนะครับ เดี๋ยวก็มันก็วนเวียนอยู่แถวนี้แหละครับ เดี๋ยวเที่ยวมาดูนะฮะ ผมเอาเชือกมาแต่ขี้เกียจ เอาขึ้นมาฮะ วันนี้ไม่ได้ลืมเชือกนะครับ แต่ขี้เกียจมันเอาขึ้นมา โอ้ย ไม่รู้จะได้กินดีป่ะนะ อยากนิดนึงครับ จะฉีกครับรังจะฉีกแล้ว น้ำดีครับ ขอเลยแล้วกันนะครับ ไหนๆก็ขึ้นแล้วฮะ ตอนแรกว่าจะปล่อยครับแต่ไม่ปล่อยแล้ว ตอนแรกผมว่าจะปล่อย แต่คิดไปขึ้นมาไม่ปล่อยแล้วฮะ โอ้โดนละ โอเค นี่ฮะ ใช้ได้ครับผม กำลังกินครับ น้ำหวานหวานฮะ เดี๋ยวใส่รองเท้าก่อนนะฮะ ใส่รองเท้าสักครู่นะครับผม ช้าหน่อย น่าจะมีคนตีตัดหน้าผม ไม่ใช่ตัดหน้าสิเราไม่ได้เห็นก่อนนะครับ ก็คือน่าจะมีคนมาตีก่อนสักประมาณ2 อาทิตย์นะฮะ2 ถึง 3 อาทิตย์นะครับก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ดูจาก การสร้างรังของมันแล้วเนี่ยประมาณนั้น ประมาณ2 ถึง 3 อาทิตย์นะฮะ นี่ครับผม สวยฮะ เดี๋ยววางก่อน โอเคแป๊บ สักครู่ฮะ เดี๋ยวมันก็เกาะที่เดิมฮะ ต้นนี้แหละครับที่ผมเจอรังใหญ่ฮะรังเท่าศอกครับผม นี่ สวยฮะ นี่ครับ โอเคเลยฮะ กำลังกินครับผม เนียนๆครับเอาเลย โอเคครับผมเดี๋ยวไปเจอกันรังต่อไปนะฮะ